สัปดาห์นี้เลยเนี่ยราคา Soft Commodity แทบทุกตัวเพิ่มขึ้นหมดนะคะ มีแค่ตัวเดียวที่ลดลงนะคะ คือราคาถั่วเหลืองนะคะ ขออนุญาตไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ ราคาน้ำตาลเนี่ยสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นถึง 5% week on week เลยนะคะ หลักๆมาจากค่าเงินเรียลของบราซิลเนี่ยแข็งค่าขึ้นที่สุดในรอบ 1 เดือนครึ่ง ส่งผลให้การส่งออกของผู้ผลิตน้ำตาลบราซิลเนี่ยลดลง ดังนั้น supply ที่เข้ามาในตลาดก็คาดว่าจะน้อยลงไปนะคะ ประกอบกับทางซีซ่านิโคที่เป็นตัว trader ของน้ำตาลเนี่ยนะคะเขาปรับลดประมาณการผลผลิตน้ำตาลของไทยในปี 24/25 เนี่ยลง 7%ค่ะ เหลือ 10.8 ล้านตันนะคะ แล้วก็ราคายางพาราค่ะเพิ่มขึ้น 1%นะคะ ก็มาจากความกังวลด้าน supply สภาพอากาศของไทยเนี่ยทำให้น้ำยางอาจจะน้อยลงนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันปาล์มค่ะเพิ่มขึ้น 1%นะคะ จากคาดการณ์ว่า supply เนี่ยก็อาจจะกำลังลดลงในช่วงที่รอมฎอนน่าจะมีการผลิตน้อยลงค่ะ มาที่ราคาถั่วเหลืองนะคะ สัปดาห์นี้ลดลง 1.4% week on week นะคะ ก็มาจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้ม supply ว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอาร์เจนตินาเองมีการปรับลดภาษีการส่งออกธัญพืชจาก 33% ลดลงเหลือ 26% นะคะ โดยคาดว่ามาตรการนี้เนี่ยจะมีผลไปจนถึงเดือนมิถุนายนในปีนี้นะคะสำหรับอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ค่ะ
ครับ
ราคาไก่นะคะ สัปดาห์นี้ทรงตัวค่ะ ส่วนราคาหมูไทย หมูจีน หมูเวียดนามเพิ่มขึ้นทุกตัวนะคะ ก็คาดว่าจะมาจาก demand ที่เพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ตรุษจีนที่ผ่านมา ขออนุญาตสไลด์ถัดไปนะคะ เราจะได้เห็นว่าตัวราคานะคะที่เป็นquarterly นะคะ เราจะเห็นว่าอย่างตัวราคาไก่ ราคาหมูนะคะ ตอนนี้มันปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ภาพรวมเนี่ยเรายังคงเลือก CPF นะคะเป็น top pick เนื่องจากว่าราคาเนื้อสัตว์มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นนะคะแล้วก็ขณะที่ต้นทุนอาหารสัตว์ยังอยู่ในระดับต่ำแต่โดยภาพรวมนะคะเราให้น้ำหนักเป็น
ครับ
neutral ค่ะ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าในปีนี้ผลประกอบการของทั้งกลุ่มนะคะ ในปี 25 อาจจะสู้ปี 24 ไม่ได้นะคะซึ่งปี 24 เนี่ยมันเป็นปีทองของในกลุ่ม commodity พวกนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่บู
ครับก็ชัดเจนนะว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะดู move ที่มันดูเด่นๆหน่อยก็มีน้ำตาลนะครับขึ้นแบบนี้เนี่ยผมลิงก์ไปกลุ่มอื่นให้แล้วกันนะครับเครื่องดื่มก็อาจจะมีภาพในที่เป็นจิตวิทยาลบนะแต่ว่าฝั่งของเนื้อสัตว์มันก็มานั่นแหละนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าดูภาพทั้งปีเนี่ยน้องหวานให้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเบสมันสูงนะครับแล้วปีนี้เนี่ย มันก็คงต้อง selective มากขึ้นในแง่ของตัวเลือกนะครับทีนี้ถามหวานแบบนี้นะครับ factor ใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย trade war tension เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีความตึงมีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยจริงๆช่วงคุณทรัมป์ชนะเลือกตั้งใหม่ๆเนี่ยผมจำได้ว่าทาง House เราเนี่ยเคยมีการออก paper ในกลุ่มเกษตรด้วยนะว่าเรามองภาพยังไงนะครับอยากให้หวาน recap ให้นักลงทุนฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า พอ move ของคุณทรัมป์เป็นแบบประมาณเนี้ยไอเดียมันยังเหมือนเดิมไหมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปครับ
จริงๆไอเดียในรอบเนี้ยนะคะที่มันเป็นเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาเนี่ยเรามองว่าโดยภาพรวมมันยังไม่ได้กระทบต่อกลุ่มเกษตรโดยตรงเรามองว่ามันเป็นในแง่ของการแบบ ทางอ้อมมากกว่าค่ะพอเขาไปขึ้นภาษีจากฝั่งนู้นเพราะว่าเราอาจจะกลุ่มเกษตรเราอาจจะไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะการค้าขายอะไรกับฝั่งนู้นมากเท่าไหร่นะคะทีนี้เราก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยคือเรามองว่าผลกระทบทางอ้อมคืออะไรคือสมมติว่าถ้าเกิดว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นอย่างเช่นไปทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมีนัยยะเนี่ยมันอาจจะเป็นต้นทุนในภาพรวมของกลุ่มเกษตรด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอไปขึ้นภาษีของจีนทีเนี้ยจีนมันอาจจะไม่ใช่เป็นของเราเนี่ยเข้าไปทดแทนในตลาดจีนได้ขนาดนั้นแต่เราก็ต้องมองว่าจีนเนี่ยเขาก็ต้องแข่งขันในตลาดอื่นที่เราแข่งขันเช่นเดียวกันทีนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงปัจจัยบวกอย่าง
ครับ
100% ที่แท้จริงเราต้องมาดูผลกระทบอื่นๆด้วยอะค่ะว่าเอ้ยจริงๆแล้วพอจีนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงแล้วเขาจะไปทุ่มตลาดอื่นแทนไหมกลายเป็นว่าเราก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพออยากที่เห็นว่า มีบทวิเคราะห์ที่บอกว่าเอ้ยพออเมริกาเนี่ยทำแบบนี้ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาอาจจะไม่ได้ดีนะกลายเป็นว่ากำลังซื้ออาจจะน้อยลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราอาจจะต้องดูผลกระทบโดยภาพรวมด้วยว่าต้นทุนเป็นยังไงอาจจะไม่ได้ผลบวกกับกลุ่มเกษตรขนาดนั้น ใช่แต่ว่าอาจจะต้องดูแต่เราอะอย่างตัวที่มี
ครับ
ในกลุ่มอะค่ะตัวที่มีการซื้อขายกับอเมริกาเยอะๆคือ TU ทีเนี้ย TU เรามองอยู่แล้วว่ามันอาจจะมี ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าการส่งออกแล้วก็ นโยบายของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนนิดนึงแล้วก็ เขาเรียกกำลังซื้อของอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยในกลุ่ม ของ TU เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวความเสี่ยงของ GMT ด้วยดังนั้นเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ
ครับก็โดยภาพรวมสรุปแบบนี้แล้วกันนะว่าจริงๆฐานปีที่แล้วก็สูงแล้วเอาลุกในขาของพวก trade war ต่างๆที่มาเนี่ยมันรบกวนกับกลุ่มที่อิงกับ external factor อยู่แล้วนะครับอย่างพวก food agri ที่น้องหวานตามดูนะดังนั้นก็ถ้าจะโฟกัสหน่อยก็อาจจะอิงกับกลุ่มที่มีขาในประเทศเยอะๆนะครับถ้าดูหุ้นในกลุ่มเนี่ยตัวไหนที่ธุรกิจในประเทศสัดส่วนเยอะหน่อยครับหวานครับ
จริงๆแล้ว CPF นะคะเป็นสัดส่วนที่ในประเทศค่อนข้างเยอะธุรกิจต่างประเทศเขาเป็นการไปตั้งฐานที่ต่างประเทศเลยตรงนี้จะธุรกิจในประเทศจะเยอะที่สุดแล้วนะคะส่วน GFPT เนี่ยตรงนี้อย่างที่บอกอย่างที่เรียนไปว่าสัดส่วนการส่งออกมันก็มีประมาณ 30% แล้วทีเนี้ยส่งออกปีที่แล้วเป็นฐานสูงอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะแบบลองให้ trading ดูได้นะคะคือตัว TVO เนี่ย TVO สิ่งที่เราเห็นคือพอ spread ราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยค่ะราคาน้ำมันปาล์มตอนนี้อยู่ๆมันก็สูงขึ้นมาเหนือตัว
ครับ
soybean oil สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้ soybean oil อะค่ะกลายเป็นว่าขายดี แล้วก็มีปริมาณที่การขายที่เพิ่มขึ้น ตรงนี้ soybean oil มี margin ดีกว่าตัวกากถั่วเหลืองด้วยซ้ำดังนั้น TVO ก็มีโอกาสที่จะมีตัว margin ที่ดีขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองเป็น trading แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ซื้อในระยะยาวในส่วนของพวก soft commodity นะคะ เพราะว่าปัจจัยพวกนี้มันเปลี่ยนค่อนข้างรวดเร็ว อันนี้ต้อง keep in mind เอาไว้ด้วย
ครับก็ประมาณนี้นะหอมปากหอมคอกันพอดี soft commodity มันไปลิงก์กับพวก trade war เลยพอสมควรก็เลยชวนน้องหวานคุยเยอะนิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ไอเดียในการลงทุนด้วยนะก็วันนี้ขอบคุณข้อมูลจากน้องหวานนะครับขอบคุณมากเลยครับ